เลข 7 เลข 7มือซ้ายชูไว้ครับเลข 7มือซ้ายชูไว้เลยเลข 7มือเลข 7เลข 7ชูไว้ชูไว้เลข 7ชูไว้ชูไว้ครับเย้เย้เย้ นี่ฮะพลังของชาวนครสวรรค์ที่เราจะมาให้ท่านอนุทิน ชาญวีรกูล ได้ปักธงไว้เลยครับว่าหนึ่งในจังหวัดของประเทศไทย ที่ผมเชื่อได้ว่าพรรคภูมิใจไทยทั้ง6เขตจะเป็นของพรรคนี้แน่นอนครับถ้าพี่น้องประชาชนเห็นด้วยส่งเสียงให้กับพรรคภูมิใจไทย หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและท่านชาดา ไทยเศรษฐ์รองหัวหน้าภูมิใจไทยจะปักธงเพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่านครสวรรค์ พรรคภูมิใจไทย และพรรคภูมิใจไทยได้พบปะกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์ส่งเสียง
ได้เห็นการต้อนรับ ที่แสนจะอบอุ่น เต็มไปด้วยน้ำใจ เต็มไปด้วยไมตรี ของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์ ครับ เกรงใจไม่ได้แล้ว ตอนนี้พรรคภูมิใจไทยเกรงใจอย่างเดียวคือเกรงใจพ่อแม่พี่น้องชาวนครสวรรค์ครับผม ดังนั้น ถ้า มีโอกาส ถ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นว่า ผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยเขตแต่ถ้าเลือกได้7 คนครับผม เท่านั้นยังไม่พอผมว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องเลือกทั้ง6 เขตเลือกพรรคภูมิใจไทยในการกาเบอร์7อย่างเต็มที่ไม่ใช่ได้แค่7 คนได้8 9 10 11 12โหลนึงพอดีครับผม ไม่มีโอกาส ที่มันจะ เป็นโอกาสที่สมบูรณ์เช่นนี้เท่าไหร่ครับ วันนี้พรรคภูมิใจไทย ใน5 ปีก่อน10 ปีก่อน พ่อแม่พี่น้องพอได้ยินว่าพรรคภูมิใจไทย พ่อแม่พี่น้องบอกว่านี่เป็นพรรคการเมืองเล็กๆมาจากภาคอีสาน แต่พ่อแม่พี่น้องครับ คนอีสาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอีสานใต้ ได้ปั้นพรรคภูมิใจไทยมา ให้โอกาสพรรคภูมิใจไทยเข้ามาทำงานรับใช้บ้านเมือง ไม่ใช่รับใช้เฉพาะชาวอีสานใต้อย่างเดียว แต่เมื่อเข้ามาทำงานรัฐบาลเรารับใช้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศครับ ทำให้วันนี้พรรคภูมิใจไทย ขยาย ขนาดของพรรค ไปไปมามา กลายเป็นพรรคภาคกลางแล้วครับพี่น้อง จะไม่ภาคกลางได้ยังไงล่ะ แต่ละคนที่ยืนอยู่บนนี้ รุ่นใหญ่ทั้งนั้นเชื่อมั่นในพรรคภูมิใจไทย เห็นว่านโยบายของพรรคภูมิใจไทยสามารถทำประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้อง ประเทศไทยทั้งประเทศได้ จึงหลั่งไหลเข้ามาร่วมงานทางการเมืองด้วยกัน เราเริ่มจากท่าน ชาดาไทยเศรษฐ์ครับสสตลอดกาลของจังหวัดอุทัยธานีครับ พี่ใหญ่ของผมครับ ที่อุทัย แล้วพี่น้องเห็นไหมครับว่า ท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์พอมาเป็นรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านรักษาผลประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้อง ชาวเกษตรกรทั้งหลายอย่างเต็มที่ สารพิษไม่ได้มีโอกาสเข้ามาในประเทศไทยทำลายสุขภาพของพ่อแม่พี่น้องและลูกหลานนะครับเรื่อง นม เรื่องที่มันเป็นโทษต่อพี่น้องประชาชนเจอท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์ยกมือป้องไว้ คนไทยจึงได้แข็งแรงไม่มีสิ่งใดมาทำร้ายสุขภาพได้เพราะรัฐมนตรีมาจากภาคกลางอุทัยธานีครับผม นี่คือตัวอย่างของการที่ พ่อแม่พี่น้องเลือกอุทัยธานียกจังหวัดทำให้เรามีคนมาทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยได้อย่างมากมายสมบูรณ์แบบครบนะครับทุกเรื่องที่เป็นปัญหาสามารถแก้ได้หมด วันนี้ที่นครสวรรค์ พรรคภูมิใจไทยมีสสอยู่คนหนึ่งอยู่แล้ว จากการเลือกตั้งคราวที่แล้ว ผมในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยต้องขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวนครสวรรค์มากๆนะครับที่ให้ภูมิใจไทยได้แจ้งเกิดเมื่อปี 2562 โดยมีสสนครสวรรค์เป็นคนแรกของภูมิใจไทยคนนั้นไม่ใช่ใครมานพ ศรีผึ้งครับผม เป็นถึงอดีตนายกอบจ.จังหวัดนครสวรรค์รับใช้พ่อแม่พี่น้องสามารถทำให้พรรคภูมิใจไทยเห็นความสำคัญของการมีสสในจังหวัดภาคกลางของประเทศไทยทำให้มีความเข้มแข็งเราสามารถสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงไป 4 ปีที่ผ่านมา พ่อแม่พี่น้อง ในภาคกลางทำให้พรรคภูมิใจไทยมีสสตั้งแต่จังหวัดปทุมธานีอยุธยา สระบุรีนครนายกอ่างทองชัยนาท อุทัยธานี แล้วจนในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านถามว่า เอ๊ะดูรัฐมนตรีแล้วดูท่านรองแล้ว ทำไมดูท่านรองนี่ มีความรัก จังหวัดนครสวรรค์มากเหลือเกิน แอบมีเมียอยู่ที่นี่หรือเปล่า นะครับนครสวรรค์เนี่ยเป็นสิบสิบล้านเลยนะครับเกิดมา